Liverpool ใกล้ปิดจ็อบซิลดาวรุ่งลีกสกอตแลนด์ร่วมทัพนะ อีก 2 ปีได้ใช้งานยูฟ่าประกาศยกเครื่องรูปแบบแชมเปี้ยนลีก อาริซ่งบางครั้งคุณก็ต้องตั้งรับด้วยหัวใจและความรู้สึกเท่านั้น ฟันเดอร์เบิร์กออน JK ขอโอกาสปรีสั้นหงอีกสักหนึ่งได้ไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ได้ผม Liverpool นั้นรายงานจากทางเดลี่เมลระบุเลยว่าสโมสร Liverpool ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกใกล้ที่ทำการคว้าตัวเคลวินเบรมซี่แบ็คขวาของอาเบอร์ดีนมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้สร้างความประทับใจกับทางหลายสโมสรในยุโรปจากการโชว์ฟอร์มกับต้นสังกัดในสกอตติชพรีเมียร์ลีกโดยลงเล่นไปทั้งสิ้น 22 นัด ยิงได้ 1 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์โดยมีข่าวมาก่อนหน้านี้บอกว่าอาเบอร์ดีนได้ปฏิเสธข้อเสนอของโบโลญญาทีมดังจากทางกันโชเซเรียอาที่ยื่นข้อเสนอเป็นเงินกว่า 4.8 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวไปร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าแรมซี่ Liverpool นั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงที่จะได้แล้วและคาดกันว่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ในขณะที่นักเตะเพิ่งจะได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสมาคมนักข่าวสกอตติชนัดเมื่อคืนวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา สมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปประกาศเปลี่ยนกฎของแชมเปี้ยนลีกที่จะมีผลตั้งแต่ซีซั่น 2024 เป็นต้นไป อย่างเช่นการเพิ่มโควต้าทีมในรอบหลัก และการที่จะไม่มีรอบแบ่งกลุ่มอีกต่อไปโดยตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวการเปลี่ยนรูปแบบของแชมเปี้ยนลีกมีออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่ทางยูฟ่าต้องการจะเพิ่มจำนวนทีมที่ได้ลงเล่น รวมไปถึงต้องการทำให้รูปแบบการแข่งขันมีความน่าตื่นเต้นมากกว่าเดิม กระทั่งล่าสุดองค์กรลูกหนังยุโรปก็บอกว่าตั้งแต่ซีซั่น 2024 เป็นต้นไปนั้นจำนวนทีมที่ได้เข้าสู่รอบหลักของยูฟ่าจะเพิ่มจาก 32 ทีมไปเป็น 36 ทีม โดยในจำนวน 4 โควต้าที่เพิ่มขึ้นมานั้นประกอบไปด้วย 1. มอบโควต้าที่ 1 ให้กับทีมที่ได้อันดับที่ 3 ในลีกที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงเป็นอันดับที่ 5 ของยูฟ่าหลังจากเดิมทีมอันดับที่ 3 ของลีกระดับนั้นจะต้องไปเริ่มต้นในรอบคัดเลือกรอบ 3 โดยปัจจุบันลีกที่มีค่าสัมประสิทธิ์มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของยูฟ่าก็คือลีกเอิง ต่อมาข้อที่ 2 เพิ่ม 1 โควต้าจากรอบคัดเลือกให้เป็นกับทางฝั่งแชมเปี้ยนพาสโดยฝั่งแชมเปี้ยนพาสเป็นรอบคัดเลือกที่มีเฉพาะทีมที่เป็นแชมป์ลีกเล็กๆนะฮะซึ่งไม่ได้มีสิทธิ์เข้ารอบหลักโดยตรง และข้อที่ 3 มอบ 2 โควต้าในฤดูกาลถัดไปให้กับทาง 2 ชาติที่มีสโมสรทำผลงานโดยรวมในรายการยูฟ่าได้ดีที่สุดในซีซั่นก่อนก่อนหน้านั้น โดยตัดสินจากการเอาแต้มโดยรวมที่แต่ละทีมทำได้ในรายการนั้นๆมาหารกับโควต้าเดิมที่แต่ละชาติได้รับยกตัวอย่างเช่นในรายการ 2021 ทีมจากอังกฤษและก็ฮอลแลนด์ทำผลงานได้ดีกว่าทีมชาติอื่นๆในรายการต่างๆของยูฟ่าดังนั้นในซีซั่น 2022 มันก็จะมีการเพิ่มโควต้าในแชมเปี้ยนลีกให้กับ 2 ชาติ ชาตินั้นละ 1 โควต้าเป็นต้น ซึ่งโควต้าที่เพิ่มนั้นต้องมอบให้กับทีมที่จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ดีที่สุดจากทีมที่ได้สิทธิ์ในการเล่นแชมเปี้ยนลีกผ่านทางโควต้าลีกที่เป็นทีมสุดท้ายเท่านั้น อย่างในกรณีของพรีเมียร์ลีกมันก็จะหมายความว่าทีมที่ได้อันดับที่ 5 ในฤดูกาลนี้ และจะได้สิทธิ์เล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า จากเดิมที่ได้สิทธิ์เล่นแค่ยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้น นอกจากนี้มันยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันในรอบแรกกันด้วย โดยจากเดิมที่ทีมแบ่งกันเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม มาเป็นแบบลีกที่จะให้ทุกทีมมาอยู่ด้วยกันหมด อย่างไรก็ตามแต่ละทีมจะต้องเล่นกันทีมละ 8 เกมเท่านั้น โดยเฉพาะพวกเขาจะได้เจอคู่แข่งแบบไม่ซ้ำหน้ากัน และก็แบ่งเป็นเล่นเกมเหย้ากับเกมเยือนอย่างละ 4 นัด ซึ่งมีการระบุได้ว่ารูปแบบการแข่งขันจะใช้รูปแบบที่เรียกว่า Swiss Style ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีการรายการอย่างทางแบดมินตันและการแข่งขันวิดีโอเกมที่ใช้ระบบนี้มาเหมือนกัน โดยมันจะเริ่มจากการให้แต่ละทีมมาเจอกันนัดแรก ฉะนั้นนัดที่ 2 ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่มีผลงานแบบเดียวกัน อย่างเช่น ทีมที่ชนะนัดแรกจะมาเจอกันเอง และทีมที่แพ้นัดแรกจะมาเจอกันเอง เป็นต้น โดยมันจะดำเนินการแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบในอันดับในครั้งนั้นทางนี้ทีมที่มีผลงานดีสุด 8 อันดับแรกนั้นได้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติ ส่วนโควต้าที่เหลือจะเอาทีมอันดับที่ 9 ถึง 24 มาเตะกันแบบเจ้าเจือน เพื่อจะหาจำนวนทีมให้กันครบ โดยมีการประเมินว่าในรอบแรกจะมีการเตะกันเป็นเวลาร่วมแล้วกว่า 10 สัปดาห์ด้วยกัน ขณะเดียวกันเกมในรอบแรกไปถึงรอบรองเจ้ายังเตะกันในช่วงกลางสัปดาห์เหมือนเดิม หลังจากตอนแรกนั้นลือกันว่ารอบตัดเชือกจะถูกเปลี่ยนมาเตะกันที่สนามเป็นกลางแบบนัดเดียว แล้วค่อยเล่นนัดชิงดำในอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น ที่จริงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือด้วยว่ายูฟ่าอาจจะมอบโควต้าการเล่นแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมที่เคยเล่นแล้วก็ได้ผลงานในถ้วยบิ๊กเอียร์ได้ดี ต่อให้พวกเขาจะได้อันดับในลีกแย่ๆก็ตามที ยกตัวอย่างเช่น Manchester United ที่ได้สิทธิ์เล่นถ้วยนี้ แม้ว่าจะได้อันดับน่าผิดหวังเป็นต้น ซึ่งมันก็โดนหลายฝ่ายคัดค้านกันอย่างหนัก ก่อนที่สุดท้ายแล้วยูฟ่าจะยกเลิกไอเดียนี้ สำหรับฟอร์แมตอันใหม่นี้จะนำไปใช้ในรายการยูโรปาลีกกับทางยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นกัน โดยทางสมาคมฟุตบอลในทวีปยุโรปหรือว่า ECA ที่มีมากกว่า 240 สโมสร เป็นสมาชิกนั้น เผยว่าพวกเขาสนับสนุนไอเดียนี้ของยูฟ่าอย่างเต็มที่ อลิสัน เบเกอร์ยกย่องคาแรคเตอร์ที่แสดงออกมาของทีม Liverpool ในช่วงโปรแกรมหาฤโหดในระยะหลัง รวมถึงชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่า 2-1 ในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา ตอนนี้หงแดงเตรียมหันสมาธิไปที่เกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศสุดสัปดาห์นี้ และนี่คือการพูดคุยกันกับทาง liverpoolfc.com หลังเกมค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ซึ่งมีคำถามบอกว่าเกี่ยวกับเกมกับวิลล่าย้ำเตือนว่าพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่ยากแค่ไหน โดยทางอลิสันก็ได้บอกว่าใช่นี่คือพรีเมียร์ลีกมันเป็นเรื่องยากเสมอในการเล่นนอกบ้านกับทีมที่ดีมากพวกเขาเล่นกันได้ดีมากพวกเขาทุ่มเท 100% มีแต่นักเตะชั้นยอดที่เต็มไปด้วยคุณภาพและเช่นเดียวกับทีมที่เข้มข้นเป็นอย่างมากเราเสียประตูต้นเกมและผมคิดว่านี่จะเป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงจริงๆเพื่อจะให้มันเป็นชัยชนะที่แจ้งขึ้นเล็กน้อยที่สำคัญที่สุดแล้วคือ3แต้มเลยก็ว่าได้ คำถามต่อมาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจต่อเนื่องของซาดิโอมาเน่ในปีนี้เขาก็ได้บอกว่าซาดิโอนั้นน่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากนะเขาคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาผมเชื่อว่าเขามั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะได้แชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเขาทำประตูได้และก็ช่วยเหลือเราในเกมต่างๆการลงเล่นตำแหน่งต่างๆก็คือสิ่งที่เขาต้องทำความคุ้นเคยในการเล่นเขาเป็นนักเตะที่น่าอัศจรรย์ใจสำหรับเราและผมคิดว่าเขามีความสุขที่มีเขาอยู่ในทีมของผม คำถามต่อมาพูดถึงความสำคัญของแนวรับที่เหนียวแน่นในเกมกับทางวิลล่าเขาก็ได้บอกว่าพวกเขาพยายามทุกอย่างที่จะเก็บ1แต้มหรือชัยชนะในท้ายที่สุดของผมซึ่งเชื่อบอกว่าพวกเขามีโอกาสของพวกเขาแต่มันก็ออกมาแบบนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกบางครั้งคุณต้องตั้งรับด้วยหัวใจด้วยอารมณ์และความรู้สึกและเราทำมันได้อีกครั้งและเราสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีสำหรับเรา คำถามต่อมาพูดถึงคาแรคเตอร์ที่จำเป็นในทีมท่ามกลางโปรแกรมหนักต่อเนื่องได้ไหมอลิซงก็ได้บอกว่าใช่บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้บางครั้งเมื่อคุณเหนื่อยล้าคุณต้องการจะใส่ความตั้งใจลงไปว่าคุณจะทำอะไรเพิ่มเติมได้และถ้าคุณทุ่มเทด้วยความคลั่งไคล้และทำทุกอย่างที่คุณทำได้คุณจะมองเป็นปกติว่าคุณมีพลังเพิ่มขึ้นอีกนิดเมื่อคุณมองนักเตะในฝั่งของคุณด้วยพวกเขาเล่นด้วยความเข้มข้นทีมของเราก็คือทีมที่ต้องเล่นด้วยความคลั่งไคล้เพราะเมื่อคุณมองกันและกันมันก็เป็นเรื่องที่คุณจะช่วยคุณและทำให้คุณมีพลังพิเศษในครั้งนี้ และคำถามสุดท้ายก็บอกว่าพูดถึง FA คัพนัดชิงชนะเลิศกับทาง chelsea หน่อยได้ไหมโดยทางอลิซงก็ได้บอกว่าผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเชื่อเรื่องนี้มันเป็นเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกของผมและก็ถ้วยรางวัลที่ทีมชุดนี้ยังไม่เคยได้แต่เรานั้นอยากจะได้ถ้วยใบนี้จริงๆมันคือบางอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ร่วมกันในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลและตอนนี้เรามาถึงจุดนี้เรามีโอกาสมากเลยนะที่จะชนะมันและเราจะทุ่มเท 100% ในความพยายามที่จะทำเรื่องนี้ในครั้งนี้ เซฟฟันเดอร์เบิร์กประกันหลังสมบัติ Liverpool ที่ออกไปตระเวนเล่นยืมตัวตลอด2ซีซั่นที่ผ่านมาประกาศความตั้งใจแล้วว่าในฤดูกาล 2022 ต้องการจะแย่งชิงโอกาสในการลงเล่นในแอนฟิลด์มากกว่าปล่อยตระเวนค้าแข้งชั่วคราวที่อื่นซึ่งดาวเตะวัย 10 ปีรายนี้จะหมดสัญญายืมตัวที่เปรสตันสิ้นเดือนนี้ โดยที่ผ่านมานั้นภาพรวมก็คือขาประจำของทีมเกรดแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษถูกส่งลงสนามทุกรายการ 45 นัดนั่นทำให้แข้งดัชมั่นใจมากยิ่งขึ้นพร้อมสู้พิสูจน์ตนเองในช่วงปรีซั่น 2022 เพื่อซื้อใจบอสวัย 54 กะรัตในครั้งนี้ โดยความตั้งใจของผมก็คือมีส่วนร่วมกับช่วงปรีซั่นก่อนจากนั้นค่อยแทรกซึมไปในห้องแต่งตัว ในเวลาเดียวกันผมก็ทราบการชิงตำแหน่งในทีมดุเดือดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ตั้งใจสู้เพื่อชิงตัวจริงนะนั่นคือสิ่งที่ตนเองหวังมันคือความฝันในการเล่นร่วมกับทางเฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นเป้าหมายที่วางไว้สำหรับฤดูกาลหน้ามองเรื่องฟีฟ่าเวิลด์คัพคงช่วยเพิ่มโอกาสให้ตนเองอยู่กับทีมเพราะมันคงจะเป็นฤดูกาลที่ยาวนานและก็โหดหินผู้เล่นหลายคนอาจจะย้ายออกหรือไม่อยู่กับทาง Liverpool สักระยะหนึ่งดังนั้นช่วงต้นคุณอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทัพเพื่อจะสร้างผลงานแต่เนิ่นๆก็มองว่าหลังจากนั้นคงจะซื้อใจโค้ชได้นะการไปเล่นที่ดิฟเดลช่วยสร้างความยืดหยุ่นตำแหน่งของเซฟเพราะเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กสต็อปเปอร์ขวาวิงแบ็กขวาหรือกองกลางตัวรับในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ